จะได้ดูมันก็ดูสวยงามขึ้นมาหน่อย แพงโอ่งนี่มันก็ขั้นแรกก็มันประหยัดก็หน่อยหนึ่งไงไม่ต้องลงทุนมากแล้วก็ ทีแรกมันมีประโยชน์ประชาชนด้วยเพราะถ้ามันปีนี้มันก็ขาดแคลนน้ำท่ามันแล้งก็ ชาวบ้านขาดเหลือก็มาเอามาใช้ได้ดื่มได้ที่ทำก็ห้องเป็นห้อง 5,000ถ้าใครจะร่วมบริจาคก็ขอเชิญได้เพราะว่ายังทำไม่เสร็จยังเพิ่งทำไปได้ 40-50% ก็ยังเหลือเยอะเพราะทำให้รอบวัดเลย ทั้งหมดมันก็ประมาณ1,000 ลูกอ่ะคำนวณไว้อ่ะ หอสวดมนต์กับกุฏิก็มันทำราคายันแล้วก็ประหยัด พอประหยัดไปเยอะเพราะเบื้องมันก็แพงแล้วก็เราทำนี้มันประหยัดไปเยอะ เนี่ยถึงทำเป็นราคายัน อย่างท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ นิมิตเห็น ไปแบบนี้ก็ทำแบบนี้เลย ไอ้กำแพงโบสถ์ก็เนี่ยนิมิตเห็น ก็ทำตามนั้น